แม้แต่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วที่เป็นสหธรรมิก ยังพกพระปิดตาหลวงปู่นาคติดตัว บันทึกพระสวัสดีครับ พระปิดตามีอุปเทศตีความหมายได้หลายลักษณะ พระปิดตาที่เป็นพระควัมบดีมีลักษณะอวบอ้วนพุงพุยน่าจะมาจากรูปจำลองขององค์พระมหากัจจายนะหรือพระสังกัจจาย สาวกองค์หนึ่งในสมัยพุทธกาลที่ทรงเอกทัตขะ ไหนว่าให้ผลเลิศทางด้านทรัพย์สินและลาภสักการะ พระปิดตาปิดทวาร หรือพระปิดตามหาอุด เป็นแบบพิมพ์ที่ลักษณะพระอ้วนล่ำมีมือเพิ่มขึ้นเป็นสามคู่หรือหกมือ มือคู่แรกยกปิดหน้า คู่ที่สองยกปิดใบหูทั้งสองข้าง คู่ที่สามล้วงต่ำปิดทวารตามประวัติท่านว่าจำลองจากองคุลีมานขณะเข้าฌานสมาบัติปิดทวารทั้งเก้าหรือนิโรธสมาบัติเพื่อช่วยเหลือสาวท้องแก่ให้คลอดง่าย ซึ่งพระปิดตามหาอุด น่าจะให้ผลทางด้านคงกระพันชาตรี คำว่ามหาอุดมีความหมายตามภาษาบาลีว่า มหาอุตมะ หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ใครที่มองว่าพระปิดตาคือพระที่ปิดโชคลาภปิดเงินปิดทองล้วนเป็นความเข้าใจที่ไขว้เขว แท้จริงแล้วพระปิดตามหาอุดเป็นยอดทางอิทธิฤทธิ์โชคลาภแคล้วคลาดยิงฟันไม่เข้าจึงน่าจะเป็นความหมายที่ตรงจุดที่สุด ในกระบวนพระปิดตาที่นักเล่นยอมรับว่าเยี่ยมว่าเป็นยอดพระเบญจมหาอุด อาทิพระปิดตาเจ้าคุณเท่าวัดหนังพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดทองพระปิดตาเนื้อแร่พวงกรุท้ายย่านชัยนาทพระปิดตาแร่บางไผ่หลวงปู่จันทร์วัดโมรีโรกยารามนนทบุรี พระปิดตาเนื้อเมฆพัดหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นครปฐม พระปิดตาของบรรดาคณาจารย์ที่กล่าวมา ล้วนเกิดขึ้นจากการเล่นแร่แปรธาตุฉะนั้นพระแต่ละเนื้อจึงให้คุณวิเศษที่ไม่เหมือนกัน ลักษณะเนื้อเมฆพัดเกิดจากการนำเงินขัดมาผสมเข้ากับตัวยาชนิดหนึ่งเนื้อโลหะจึงออกไปทางเงินอมดำเป็นมันปราศจากขุมสนิมมีฤทธิ์ทางคงกระพัน จุดอ่อนของเนื้อเมฆพัดอยู่ตรงที่เมื่อหล่นหรือตกกระทบจะแตกหักง่ายมาก พระครูปัจฉิมทิศบริหารหรือหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้คือเกจิท่านหนึ่งที่นิยมเล่นแร่แปรธาตุ วัดห้วยจระเข้เดิมชื่อวัดนาคโชติการามปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม เปลี่ยนชื่อเป็นวัดใหม่ห้วยจระเข้ จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยยี่สิบเก้า มีชื่อเป็นทางการว่าวัดห้วยจระเข้ ประวัติความเป็นมาหลวงปู่นาคขาดหายเป็นช่วงๆ ทราบเพียงว่าชื่อเดิมคือนาค อุปสมบทจำพรรษาที่วัดพระปฐมเจดีย์ ได้ฉายาโชติโก ปกครองวัดห้วยจระเข้อยู่ สิบเอ็ด ปี จนกระทั่งมรณภาพเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง สิริอายุ แปดสิบหก พรรษา หกสิบห้า จึงสันนิษฐานว่าหลวงปู่นาค น่าจะเกิดในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเจ็ด จากหนังสือประวัติหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว ระบุว่าหลวงปู่นาคเป็นคณาจารย์ร่วมสมัยปกครองวัดห้วยจระเข้ ในช่วงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง แน่นอนคือการกล่าวเฉลิมพระเกียรติ องค์พระปฐมเจดีย์ประจำทิศไว้ดังนี้ หนึ่ง พระครูปริมานุรักษ์ ประจำทิศตะวันออกคือหลวงพ่อคล้ายวัดศิรามูล สอง พระครูทักษิณานุกิจ ประจำทิศใต้คือหลวงพ่อเงินวัดสันเพชร สาม พระครูปัจฉิมทิศบริหาร หรือหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้ผู้สร้างพระปิดตาเนื้อเมฆพัดลงเหล็กจาน จัดเป็นยอดพระปิดตาอันดับหนึ่งเมืองนครปฐม ที่เรียกว่าพระปิดตาชุดห้าเสือ สี่ พระครูอุตรการบดี หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก ประจำทิศเหนือ ซึ่งเป็นอาจารย์ของหลวงพ่อแช่มวัดตากล้อง การจัดอันดับพระปิดตามหาอุดหรือชุดพระปิดตาห้าเสือแห่งลุ่มน้ำนครชัยศรีเขาวางไว้ดังนี้ อันดับหนึ่งคือพระปิดตามหาอุดเนื้อเมฆพัดหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้อันดับสองพระปิดตามหาอุดหลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกอันดับสามพระปิดตามหาอุดหลวงพ่อดีวัดบ้านยางนครปฐม อันดับสี่พระปิดตามหาอุดหลวงพ่อป้องวัดหลุมดินราชบุรี อันดับห้าพระปิดตามหาอุดหลวงพ่อชมวัดบางปลานครปฐม การสร้างพระปิดตาหลวงปู่นาคสร้างราวๆพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เป็นช่วงที่จำพรรษาอยู่ที่วัดพระปฐมเจดีย์พระปิดตาส่วนหนึ่งบรรจุไว้ที่องค์พระปฐมเจดีย์จำนวนไม่มากนักที่เหลือถูกนำมาแจกที่วัดห้วยจระเข้จนหมดไปเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด นี่เป็นหลักฐานของวัดห้วยจระเข้ มีนักเล่นกลุ่มหนึ่งแย้งว่าหลวงปู่นาคไม่ได้สร้างพระปิดตาครั้งแรกเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง แต่สร้างราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ พระปิดตาที่สร้างมีทั้งเนื้อเมฆพัดเนื้อสำริดแก่ทองเนื้อเงินชินเขียว รูปแบบพิมพ์ไม่มาตรฐานยอมรับกันเพียงสามพิมพ์คือพิมพ์ท้องแฟบพิมพ์ท้องป่องและพิมพ์กระต่ายแต่เมื่อดูตามข้อเท็จจริงแล้วเชื่อถือไม่ได้ ในเมื่อหลักฐานระบุไว้ว่า ตัวหลวงปู่นาคท่านมรณภาพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ถึงตรงนี้คงต้องถามว่าเกิดอะไรขึ้น จากประวัติการสร้างพระปิดตาของหลวงปู่นาคช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า ได้สร้างพระปิดตามหาอุดไว้ห้าพิมพ์คือ พิมพ์ท้องแฟบหรือพิมพ์ใหญ่ พิมพ์หูกระต่ายหรือพิมพ์กลาง พิมพ์ท้องป่องหรือพิมพ์เล็ก พิมพ์จัมโบ้ พิมพ์หัวจรวดเนื้อสำริด พิมพ์ที่ได้รับความนิยมมากคือพิมพ์ท้องแฟบ พระปิดตาหลวงปู่นาคท่านสร้างด้วยมือท่านเองโดยการปั้นออกแบบพิมพ์เทหล่อทีละองค์ด้วยความประณีตพระที่ถอดจากหุ่นจึงจะสวยงามไม่มีรอยตะเข็บไม่มีรูพุนลักษณะเนื้อพระรุ่นแรก จึงออกไปทางดำอมเขียวคล้ายปีกแมลงทับ ผิวพระเรียบตึงได้สัดส่วน เมื่อหล่อพระได้ครบจำนวน หลวงปู่นาคจะนำไปทำพิธีปลุกเสกโดยระเบิดน้ำลงไปนั่งปลุกเสก และจานอักขระขอมใต้น้ำ เมื่อจานเสร็จพระทุกองค์จะถูกทดสอบโดยการปล่อยพระปิดตาให้ลอยขึ้นเหนือน้ำเอง มีบรรดาลูกศิษย์หลวงพ่อรอยเรือเก็บ อักขระขอมที่หลวงปู่นาคใช้จานคือณคงคาเป็นหลัก เชื่อกันว่าหลวงปู่นาคท่านสำเร็จวิชาอาโปกสิณหรือธาตุน้ำดังนั้นพระปิดตาหลวงปู่นาคจึงเล็งเห็นผลเลิศทางด้านคงกระพันและเมตตามหานิยม แม้แต่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วที่เป็นสหธรรมิก ยังพกพระปิดตาหลวงปู่นาคติดตัว เมื่อหลวงปู่บุญมรณภาพ พระปิดตาตกทอดมาอยู่กับหลวงปู่เพิ่มจนท้ายที่สุดเมื่อหลวงปู่เพิ่มมรณภาพ จึงตกทอดถึงท่านพระครูสิริชัยคณารักษ์เจ้าอาวาสวัดกลางบางแก้ว และอยู่ในพิพิธภัณฑ์วัดกลางบางแก้วสืบมาจนทุกวันนี้ การจะดูพระปิดตาหลวงปู่นาค ว่าแท้หรือไม่เป็นเรื่องยากพอสมควร ดังนั้นจึงต้องจดจำพิมพ์ทรงและเนื้อหา อีกทั้งลายมือการจานของหลวงปู่ให้แม่น ลักษณะเส้นสายในอักขระแต่ละตัว จะคมลึกอ่อนพลิ้ว มิเช่นนั้นโอกาสเจอพระฝีมือจะมากไม่มีใครช่วยได้นอกจากตัวท่านเอง